อยู่วัดให้โยมกราบเท้าอยู่ห้องนวดเท้าให้สีกา
ตอนนี้นะครับเซียนพระอย่างนัดแฟนพันธ์แท้บอยท่าพระจันทร์แพ้แล้วนะครับ
ทำไมฮะ
อันนี้เขาเซียนพระเขาเก็บแต่พระแท้ทั้งนั้นเลยครับ
อุ้ยตายตีสนุกซะแล้ว
โอ้โห
แทงสนุกซะแล้วส่วนใหญ่แล้วพระที่ตอนนี้เนี่ยมีข่าวออกมาเนี่ยประมาณ10รูปจริงๆมีมากกว่านั้นไหมครับพี่เต่าครับ
ยอดมันมีแต่เพิ่มขึ้นไม่มีลดลงแน่
ผมได้ยินข่าวมาว่าท่านกำลังจับตามองพระรูปหนึ่งอยู่และเป็นพระดังด้วยแล้วถ้าใครรู้นี่จะยิ่งตกใจเลยกับรูปนี้จริงหรือเปล่าครับ
ตอนแรกผมคิดว่าไม่น่าเกิน5รูปครับประเมินต่ำมากแต่ใครจะไปคิดนะครับว่าวันนั้นพี่หมวยดึงเชงอยู่ตั้งนานปรากฏว่าไม่เกินครึ่งชั่วโมงหลังจากพี่หมวยดึงเชงอ่ะบิ๊กเต่าก็ลงจับทันทีตอนแรกก็เลยขยับมาจาก5เป็น10แต่ตอนหลังมีคนบอกว่าลามไปถึง30
เสียดายมากเพราะว่าพระหลายๆรูปที่หนูเห็นน่ะเป็นพระที่มีคุณูปการต่อพระศาสนาท่านไม่ควรที่จะเห็นแก่กิเลสส่วนตัวสุดท้ายมันก็เลยเนี่ยลงเอยแบบนี้
ก็คือดูรายชื่อวัดวัดใหญ่ทั้งนั้นนะครับเป็นพระรามหลวงใหญ่แล้วก็พระมีสมณศักดิ์ทั้งนั้นแหละ
ครับ
ซึ่งตรงเนี้ยมันจะกลายเป็นประวัติศาสตร์ที่จารึกไว้ในวงการพุทธศาสนาเลยว่าเคยเกิดวิกฤตศรัทธาครั้งยิ่งใหญ่ในวงการพุทธศาสนาซึ่งตรงนี้มันต้องนำไปสู่การแก้ไขปัญหาหลายอย่างครับ
เพราะวัดนี้เนี่ยก็มีพระรูปหนึ่งซึ่งเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสใช่ไหมฮะรู้สึก
ครับ
ท่านก็ลาสิกขาแล้วอันนี้ตอนแรกมีข่าวว่าตัวท่านเองเนี่ยนะครับโดนวางยานะฮะโดนวางยาล่าสุดท่านฝากมาบอกว่าท่านได้โดนวางยา แต่ท่านพลาดเองรบกวนอาจารย์ช่วยแจ้งสื่อด้วย ไม่มีประเด็นวางยามีคนจะเล่นข่าวเป็นเพราะความผิดพลาด ของตนเองครับ
โยมนิมนต์ ท่านไปที่บ้านด้วยเหตุผลอะไรท่านก็ไม่ได้บอก แล้วท่านก็สนทนาธรรมกันแล้วท่านก็ได้ดื่มน้ำปานะที่โยมถวาย หลังจากนั้นมาท่านก็ไม่รู้ตัวท่านอีกเลยเข้าสู่ประโยคที่สองก็คือท่านบอกท่าน ได้ลาสิกขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วอันนั้นคือสิ่งที่ท่านได้สื่อให้อาตมาได้ทราบ
ที่วัดโสธรเนี่ยนะครับก็จะเป็นพระครูสิริวิริยธาดา
ครูสิริใช่ผมเรียกแกพระครูสิริ
นะครับ เป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัด
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดจริงๆแกต้องเป็นประธานในการบวชเณรเมื่อวานนี้แต่กลายเป็นว่าเมื่อวานนี้กลายว่าต้องเอาเจ้าคุณเจ้าอาวาสลงมานั่งแทน
แต่ตอนนี้ท่านไม่อยู่ใช่ไหม
หนีไปกับฟอร์จูเนอร์แล้ว3คันไม่รู้คันไหนด้วย
สีดำสีดำ
ทำยังกับหนังเจมส์บอนด์แกก็แสบนะแกใช้รถฟอร์จูเนอร์3คันมีอยู่คนเดียวแต่ต้องนั่งรถฟอร์จูเนอร์3คันคืออะไรวะ
ฮะ หนึ่งในวัดดังอีกหนึ่งวัดคุณผู้ชมครับคือวัดพระพุทธฉายเป็นที่น่าตกใจนะครับเพราะเรื่องนี้นี่ เจ้าอาวาสท่านสึกเลย
ท่านเป็นมีตำแหน่งทางปกครองเป็นรองเจ้าคณะภาค2ใช่ไหมครับแล้วก็
ครับ
มีตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสพระรามหลวงซึ่งเพิ่งได้พระรามหลวงเมื่อเร็วๆนี้เองนะ
อยู่วัดให้โยมกราบเท้า อยู่ห้องนวดเท้าให้สีกา มีอีกภาพหนึ่งด้วยที่แบบเอาหัวซบแขน
เอาอีกภาพมาอีกภาพมาเอาอีกภาพมานี่เหรอ
โน้มเอียงตัว นี่เทพมาจากไหนก็แพ้หัวใจอย่างเธอ
รักมาก
ตอนนี้นะครับเซียนพระอย่างนัดแฟนพันธ์แท้บอยท่าพระจันทร์แพ้แล้วนะครับ
ทำไมฮะ
อันนี้เขาเซียนพระเขาเก็บแต่พระแท้ทั้งนั้นเลยครับก่อน
อุ้ยตายนี่หลุยส์วิตตองอีกแล้วจับมือรักมากอุ้ยตายตีสนุกซะแล้ว
โอ้โห
แทงสนุกซะแล้วอันนี้ต้องขออภัยถ้าไม่ใช่หรือไม่ยังไงก็ไม่ทราบนะแต่เขาเชื่อว่าเป็นทางพระเทพวชิรธีราภรณ์แห่งวัดพุทธฉายเอามีอีกไหมเปิดมาเปิดมาเอา
มึงนี่ก็ขยันถ่ายนะอีก๊อฟเนาะนิดๆหน่อยๆมึงก็ถ่ายไว้เนี่ยเนาะ
ทำไมขนแขนก๊อฟเขาเยอะขนาดนั้นเหรอ
โอ้โห มึงนี่
เยก๊อฟอะวันที่ให้สัมภาษณ์กับพี่หมวยดูดีหมดแต่ไอ้แบบถึงเวลาปุ๊บอะมึงล่อทุกสายเลยสายเกจิสายนักเทศสายวิชาการสายบาลีสายพระสังฆาธิการมึงเหลือพระไว้ให้กูกราบมั่ง
พระที่ดีคือพระธรรม
คุณพระดำครับผมอยู่ในรายการคุณพระดำโทรเข้ามาทำไมครับ
ไม่ฉันมีเรื่องจะคุยกับเธอเอ๊ะเท่านี้นะเท่านี้ก่อนนะ
ทำไมแล้วพ่อคุณน่ะดูแลสำนักสงฆ์อ่ะคุณพ่อคุณจะยังไงเนี่ย
ก็เดี๋ยวกำลังคุยกับเถรสมาคมค่ะเมื่อกี้ถามพ่อแล้วค่ะ
อ๋อโอเค
เดี๋ยวบ่ายนี้จะได้คำตอบคือ
แล้ววันนี้เขาจะประชุมไหมครับวันนี้เขาจะประชุมไหม
วันนี้ไปประชุมไหมครับ
วันนี้ตอนนี้เดี๋ยวอีกไม่เกิน1 ชั่วโมงจะมีการประชุมระหว่างเถรสมาคมแล้วก็ผอ.สำนักพุทธแล้วก็รัฐมนตรีเย็นนี้น่าจะได้คำตอบที่จะตอบทุกท่านค่ะ
โอเค
มันต้องอย่างนี้สิ
วันนี้ได้คำตอบนะมันมีรูปออกมาแล้วก็บอกว่าเป็นตัวท่านเองเนี่ยไปมีสัมพันธ์นะครับแล้วก็เหมือนกับมีคนเนี่ยเริ่มไปต่อว่าต่อขานท่าน ทางเราก็เลยส่งคนเนี่ยไปสอบถามท่านนะฮะตัวท่านบอกเลยบอกว่า ไม่เกี่ยวข้องเลยผ่านไปไม่นานครับปรากฏว่าสีกากอฟเองเนี่ยติดต่อมาอีกนะฮะคราวนี้ไปหาเบอร์ท่านจากไหนไม่รู้แล้วก็โทรศัพท์หาท่านท่านเองไม่รับโทรศัพท์แต่ให้ทางฝั่งของ ไวยาวัจกรเนี่ยติดต่อกลับไป
หลวงพ่อเจ้าอาวาสอยู่ไหมคะ
ติดต่อ ติดต่อเรื่องอะไรครับ
เออหนูมาธุระค่ะอยู่ในวัดแล้วค่ะอยู่ตรงหน้าโบสถ์ฝนตกหนักมากเลยค่ะเออจะมาขอพบท่านนะคะ
ไม่ทราบว่าจะมีเรื่องเร่งด่วนไหมครับ
หนู ค่ะหนูรอได้ค่ะบังเอิญหนูมีธุระด่วนให้ท่านโทรกลับมาก็ได้ค่ะหลวงพี่บอกว่าหนูจะต้องรอจนกว่าจะได้เจอค่ะบังเอิญหนูมีธุระด่วนจริงๆไม่ได้มี
ธุระเรื่องอะไรครับเพราะว่าท่านเป็นพระผู้ใหญ่ครับไม่ใช่ว่าใครๆก็จะมาเจอได้นะครับ
ส่วนใหญ่แล้วพระที่ตอนนี้เนี่ยมีข่าวออกมาเนี่ยประมาณ10รูป จริงๆมีมากกว่านั้นไหมครับพี่เต่าครับ
คือชุดสืบสวนเนี่ยนั่งดูกันแบ่งกันดู เพราะว่ามันต้องค่อยๆดูไปเรื่อยๆ เจอคลิปหนึ่งบางทีคลิปยาว 4-5 นาทีเราก็ต้องเปิดดูให้จบ ว่ามัน
ครับ
อะไรยังไงมีประโยชน์ไม่มีประโยชน์
ครับ
เจอคลิปก็ต้องเปิดดูก็ใช้เวลา ยอดมันมีแต่เพิ่มขึ้นไม่มีลดลงแน่
แต่ที่แน่ตอนนี้ยังไม่มีพระที่สึกไปมาแจ้งความอะไรเลยถูกไหมครับ
ครับเราพยายามติดต่อเราพยายามเกลี้ยกล่อม เพราะเรารู้ว่า ผู้หญิงเนี่ย
ไม่มีเลย
ไม่ได้หวังดีกับตัวพระนะครับเราพยายามประสานนะครับแต่ติดต่อไม่ได้นะครับถ้าเรากำลังถ้าเข้ามาเนี่ยมันก็สามารถเป็นคดีได้
ครับ
นะครับ
ผมได้ยินข่าวมาว่าท่านกำลังจับตามองพระรูปหนึ่งอยู่และเป็นพระดังด้วยแล้วถ้าใครรู้นี่จะยิ่งตกใจเลยกับรูปนี้จริงหรือเปล่าครับ
ทุกรูปเหมือนกันนะทุกรูปเหมือนกันแต่บางรูปอาจจะหัวหมอหน่อยก็ต้องไปพบกันนะครับต้องไปเจอกันด้วยหลักฐานนะครับ
โอเค ผมถือว่าคำตอบของท่านคือมีนะครับ